สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางวิภาพร สุรเดชาปัญญากุล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนตำบลโคกกรวด ผดุงรัฐประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง รู้สึกมีความภาคภูมิใจในความเป็นครู ที่ได้ทำหน้าที่ครูให้ดีที่สุด โดยการตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ครูอย่างเต็มความรู้เต็มความสามารถ สละแรงกายแรงใจ เพื่อให้ศิษย์ของตนมีความสุขในการเรียน ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน นอกจากนั้นดิฉันยังได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เพื่อให้ปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับครูในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยสอนให้น้อยลง แต่ผู้เรียนให้เรียนมากขึ้น Teach Less Learn More ดิฉันได้เข้าการรับการอบรมที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในโครงการพัฒนาวิชาชีพครูคณิตศาสตร์ ด้วยนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study และวิธีการแบบเปิด Open Approach นอกจากนั้นยังได้รับบทบาทเป็นประธานโครงการ ในการประสานสัมพันธ์ระหว่างครูผู้ปกครองชุมชน เพื่อให้โครงการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นอกจากนี้ยังมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น มาฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนเป็นประจำทุกปีการศึกษา จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทำให้นักเรียน ตื่นเต้น สนุก มีความกระตือรือร้นในการเรียน สามารถคิดได้หลากหลายวิธี และมีเหตุผลสามารถแสดงเหตุผลในการให้แนวคิดของตนเองได้ ผู้เรียนมีความสุข และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือนักเรียนมีความรู้ที่คงทน จากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ โรงเรียนตำบลโคกกรวดมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ต่อมาข้าพเจ้าได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานสายชั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม และได้ร่วมมือกันบริหารโรงเรียน สร้างงานวิชาการระดับสายชั้น จนทำให้นักเรียนมีความรู้เหมาะสมกับหลักสูตร ทำให้ผู้ปกครองให้การยอมรับชุมชน เชื่อถือ และได้ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่โรงเรียนตำบลโคกกรวดเป็นจำนวนมาก ทำให้โรงเรียนตำบลโคกกรวดมีนักเรียนเพิ่มขึ้น และจากการเรียนการสอนของโรงเรียน ทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูสอนดีของจังหวัดนครราชสีมา นอกจากนั้นยังได้เป็นครูต้นแบบ ของการสอนทางไกลระดับชาติ ซึ่งในกิจกรรมการสอนนี้ ถ้าเทียบแล้วรางวัลใดๆที่ข้าพเจ้าได้รับสองวันนี้ และรางวัลอื่นๆ อีกหลายรางวัล ซึ่งไม่สามารถเปรียบเทียบได้เลยกับการที่ข้าพเจ้า ให้ความรักความเอ็นดู เติมเต็มความรู้คู่คุณธรรม เข้าใจนักเรียน ประสานสัมพันธ์ สร้างฝันให้นักเรียนมีความฝันที่เป็นจริง กับการที่จะเป็นครูหรือกับการที่จะมีอาชีพที่ตนเองต้องการ และมีความสุข ทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีของชุมชนและชาติ ครูเมื่อได้รับทราบข่าวว่าศิษย์คนใดได้ประกอบอาชีพ อย่างเช่น บางคนเป็นครู พยาบาล วิศวกร แอร์โฮสเตส หรือบางคนได้เป็นนายแพทย์ ซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงระดับชาติ ความรู้สึกของครูก็คือความภูมิพอใจ ที่ฉันรักและศรัทธาในอาชีพครู ภูมิใจที่ได้เป็นครู ครูคือผู้สร้าง ผู้สร้างชาติค่ะ ผู้สร้างคน สร้างชาติ ดิฉันรักและและภูมิใจในอาชีพครู ภูมิใจที่ได้เป็นครูค่ะ ขอบคุณค่ะ